กับคำถามที่ว่าทำไมที่แอฟริกาซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของปลาหมอคางดำจึงไม่เจอกับปัญหาการทำลาย ระบบนิเวศระบบห่วงโซ่อาหารตามธรรมชาติเหมือนกับประเทศไทย นั่นก็เป็นเพราะว่า บริบทระบบห่วงโซ่อาหารที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะแหล่งน้ำหลักๆที่แอฟริกานั้น มีปลานักล่าหลากหลายสายพันธุ์ที่มีขนาดเล็กใหญ่ลดหลั่นกันไป ที่กลายเป็น กลไกทางธรรมชาติ ที่คอยสร้างความสมดุลอยู่นั่นเอง ทำให้ปลาหมอคางดำไม่สามารถที่จะแพร่ขยายพันธุ์ได้อย่างมหาศาลเหมือนกับประเทศไทย เพราะปลาหมอคางดำส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นอาหารของปลานักล่าที่มีขนาดใหญ่กว่า เรียกว่าเป็นระบบปลาใหญ่กินปลาเล็กวนเวียนกันไป แต่กับประเทศไทยไม่ได้เป็นอย่างนั้น มีการปล่อยปลากระพงลงในแหล่งน้ำเพื่อให้เป็นนักล่าปลาหมอคางดำ แต่ในอีกด้านหนึ่ง มีการให้ข้อมูลจากเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพง เปิดเผยว่ามีปลาหมอคางดำเล็ดรอดเข้าไปในบ่อเลี้ยงปลากระพงจนทำให้ปลากระพงแทบจะไม่เหลือ กลายเป็นว่า จากที่เริ่มต้นด้วยการเลี้ยงปลากระพงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตกลับได้ปลาหมอคางดำเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญก็อยู่ที่ว่า หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องในประเทศไทยจะเอาอยู่หรือไม่ เพราะว่าปัญหาการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำจนทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา ต้องขาดทุนจนยังผลให้กลายเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงต่อระบบนิเวศในประเทศไทย เพราะวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยมีความผูกพันกับแหล่งน้ำแม่น้ำ ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ อุดมไปด้วยสัตว์น้ำนานาชนิด และถ้าเราลองวาดภาพนึกไปข้างหน้านะครับ ถ้าเกิดแหล่งน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์และหลากหลาย ด้วยสัตว์น้ำนานาชนิด เกิดมีปลาหมอคางดำเล็ดรอดเข้ามาอาศัยอยู่ ในอนาคตไม่นาน ก็จะไม่เหลืออะไรเลยนะครับนอกจากปลาหมอคางดำ เพราะว่ากุ้งหอยปูปลาที่มีอยู่ตามแหล่งน้ำก็จะสูญพันธุ์ไปอย่างอัตโนมัติจากการทำลายล้างของปลาหมอคางดำ ซึ่งก็เป็นการซ้ำเติมทางธรรมชาตินะครับจากสัตว์น้ำหลายๆชนิดที่กำลังจะสูญพันธุ์ ถ้าเจอปลาหมอคางดำเข้าไปก็จะทำให้สูญพันธุ์โดยสมบูรณ์แบบ และก็คนไทยก็คงจะรับไม่ได้นะครับ ถ้าจะนึกถึงเมนูที่ประกอบจากสัตว์น้ำ จะมีเฉพาะปลาหมอคางดำเท่านั้น สาเหตุก็เพราะว่าสัตว์น้ำชนิดอื่นได้สูญพันธุ์ไปแล้วนั่นเอง